วิธีจัดการความคิดวุ่นวายในสมาธินะคะ มีนักเรียนคนหนึ่งเนี่ยเขาถามดรโจดิสเพนซาว่า ผมจะเข้าสมาธิได้อย่างไร ในเมื่อหลายต่อหลายครั้ง เวลาที่นั่งสมาธิ ผมมีความคิดล่องลอย วกวน วุ่นวายอยู่ในหัว ผมไม่สามารถหยุดความคิดได้ ผมควรจะทำอย่างไรดี และดรโจดิสเพนซาก็พูดว่า ถ้าคุณจะเดินบนเส้นทางสายจิตวิญญาณ คุณต้องก้าวผ่านระดับแต่ละระดับให้ได้ และตอนนี้คุณก็กำลังทำอยู่ ด้วยการก้าวข้ามความคิดวุ่นวายในหัวไปให้ได้ จำเอาไว้ว่า ถ้าคุณให้ความสนใจมัน มันจะยิ่งใหญ่ขึ้น และมีพลังมากยิ่งขึ้น ดังนั้นจงกลับไปขึ้นหลังม้าพยศตัวนี้ซะ และตัดสินใจว่า หากม้าพยศตัวนี้ ซึ่งก็คือร่างกายของคุณ มันหงุดหงิด มันอารมณ์เสีย นั่นหมายความว่ามันกำลังดึงคุณขึ้นสู่คลื่นสมองเบต้าระดับสูง และช่วงเวลานี้นี่แหละค่ะที่คุณจะต้องรับมือกับมัน ด้วยการเปลี่ยนเกียร์คลื่นสมองของคุณให้ช้าลง เพื่อนำร่างกายนี้เข้าสู่ปัจจุบันขณะ คุณจงบอกกับสมองและร่างกายที่กำลังต่อต้านคุณว่า ฉันจะทำ ฉันจะทำ และฉันจะทำ และนี่คือการตัดสินใจที่จะทำให้คุณก้าวไปไกลได้มากกว่าเดิม มันคุ้มค่ามากกับการทำต่อไป